ชินกาลมาลีปกรณ์ เรื่องราวอันเป็นระเบียบการแห่งพระพุทธเจ้า ผู้แต่ง ท่านรัตนปัญญาเถระ ปีที่พิมพ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง สถานที่พิมพ์ พระนคร สำนักพิมพ์ ศิวพร พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ละความมืด คือโมหะอันหนาทึบในภพทั้งสาม ด้วยพระรัศมี คือพระปัญญาตรัสรู้ ยังเผ่าพันธุ์เวไนยชน เปรียบเหมือนดอกบัวสามเหล่า ให้คลี่บาน คือให้ตรัสรู้ ด้วยพระรัศมีอันประเสริฐ คือพระธรรม ข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่า รัตนปัญญาเถระ ขอนมัสการ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงชนะแล้ว มีละอองพระบาทเป็นระเบียบ สภาพใด เหมือนยาอันประเสริฐ บำบัดความกระวนกระวาย มีราคะเป็นต้น ทั้งสามโลก เหมือนแสงประทีปอันประเสริฐ ส่องสว่างในที่มืด คือโมหะ เหมือนสายพานแก้ว ซึ่งพาออกจากไฟ คือโทสะเป็นต้น ในภาวะตั้งว่า ความรุ่มร้อนในฤดูแล้ง ข้าพเจ้าขอนมัสการสภาพนั้น คือพระธรรม บุคคลใด สืบเนื่องมาแต่พระพุทธเจ้า เหมือนเนื้อนาบุญ มีอินทรีย์สงบ เหมือนพระพุทธรูป เป็นผู้ควรแก่ทักษิณาอันประเสริฐของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้สูงสุดแก่มนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนมัสการซึ่งบุคคลนั้น ผู้เป็นพระสงฆ์ แม้พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสสรรเสริญพระพุทธเจ้าด้วยกัน และตรัสชี้แจงลำดับ กาล และประเทศ ซึ่งเป็นดังพวงมาลามากมาย สวยงามต่างๆกัน พระองค์สามารถที่จะทำให้นักปราชญ์ทั้งหลาย ทราบแนวความคิดเห็นได้โดยง่าย ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ขอให้ได้อานิสงส์ส่วนบุญ มากพอที่จะเป็นการกำจัดอันตรายต่างๆได้ด้วยบุญกุศลนั้น จะได้กล่าวถึงคัมภีร์ชินกาลมาลี เรื่องราวอันเป็นระเบียบการแห่งพระพุทธเจ้า ต่อไป